สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับขบวนการทำงานแบบวนซ้ำนะคะในการเขียนโปรแกรมสั่งงานให้ผึ้ง เดินทางไปเก็บน้ำหวานนะคะเราไปดูตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนำตัวอย่างเกี่ยวกับผึ้งเก็บน้ำหวานนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะเป็นตัวอย่าง เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆว่า เราจะทำใบงานให้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ เราต้องการเขียนโปรแกรมสั่งงานให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานดังภาพจะเขียนคำสั่งได้อย่างไรก่อนอื่นให้เด็กๆพิจารณาวิธีการแก้ปัญหาก่อนว่า เราจะพิจารณาจากไหน ก็คืออันดับแรกนะคะเราต้องพิจารณาจากปัญหาของผึ้ง เราจะพบว่ามีน้ำหวานอยู่ที่ดอกไม้สองตำแหน่งแต่ละตำแหน่งต้องเก็บน้ำหวานสองครั้งอัลกอริทึมของคำสั่งจะเขียนได้ดังนี้นะคะหลักการเขียนอัลกอริทึมเราจะต้องขึ้นต้นด้วยผังงาน flowchart ที่เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นกับสัญลักษณ์ จบที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะสัญลักษณ์เริ่มต้นเราจะขึ้นต้น ด้วยคำว่าเริ่มต้นนะคะทีนี้เมื่อเราเขียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องใส่สัญลักษณ์ flowchart ที่เป็นสัญลักษณ์ เหมือนกันกับสัญลักษณ์เริ่มต้นแต่เปลี่ยนคำว่าเริ่มต้นเป็นคำว่าจบนะคะอย่างเช่นในรูปภาพสีเขียวนี้นะคะจะมีผึ้ง หนึ่งตัวนะคะแล้วก็มีดอกไม้สองดอก ซึ่งดอกไม้สองดอก จะมีตัวเลขสองเขียนไว้ในแต่ละดอกตัวเลขสองนั้นหมายความว่า ต้องเก็บน้ำหวานสองครั้ง ถ้า ดอกไม้เขียนไว้ห้าดอกเราก็ต้องเก็บน้ำหวานห้าครั้งประมาณนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ เริ่มต้นหนึ่งไปข้างหน้า สองเก็บน้ำหวาน สามเก็บน้ำหวาน สี่ไปข้างหน้า ห้าเก็บน้ำหวาน หกเก็บน้ำหวานแล้วก็ใส่คำว่าจบลงไปนะคะหมายความว่าผึ้งยังยืนอยู่กับที่ยังไม่ได้เดินไปข้างหน้าถ้าผึ้งเดินไปข้างหน้าผึ้งก็จะไปถึงดอกไม้แล้วก็จะทำการเก็บน้ำหวานสองครั้งตามจำนวนตัวเลขที่เขียนไว้ในดอกไม้นะคะ เมื่อเก็บน้ำหวานเสร็จเรียบร้อยสองครั้งเสร็จปุ๊บยังเหลืออีกหนึ่งดอกที่ผึ้งต้องเก็บผึ้งก็ต้องเดินไปข้างหน้านะคะเพื่อที่จะเก็บน้ำหวานอีกสอง ครั้ง พอเก็บเสร็จปุ๊บไม่มีดอกไม้ให้ ผึ้งก็ถือว่าผึ้ง ทำหน้าที่ในการเดินทาง จบเพียงแค่นี้เราก็นำสัญลักษณ์การจบ มาใส่ใน ผังงานอัลกอริทึมที่เราเขียนในลักษณะรูปตัวอย่างที่คุณครูให้มานี้นะคะ ทีนี้เมื่อคุณครูอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะพานักเรียนไปดูการ อธิบายในการทำใบงานกันเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาดูควบคู่ไปกับคุณครูในการอธิบายใบงานนะคะคำชี้แจงนะคะ ถ้าผึ้งต้องการเดินทางไปเก็บน้ำหวานดังภาพ ซึ่งการเดินแต่ละบล็อกใช้เวลา สอง วินาที การเก็บน้ำหวานแต่ละครั้งใช้เวลา สอง วินาที จงเขียนอัลกอริทึมของการแก้ปัญหานี้ และผึ้งต้องใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ จากรูปภาพนะคะ ก็คือจะมีผึ้งหนึ่งตัว มีดอกไม้สามดอก ซึ่งแต่ละดอกสั่งให้เก็บน้ำหวานก็คือ ห้า ครั้งนะคะ ในแต่ละบล็อกจะใช้เวลา สอง วินาที ทั้งการเดินและการเก็บน้ำหวานนะคะ เมื่อเด็กๆพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำการเขียนการสั่งการให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวาน เขียนอัลกอริทึมลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ โดยเด็กๆต้องขึ้นต้นคำว่าสัญลักษณ์ผังงาน เริ่มต้นแล้วก็ลงท้ายด้วยสัญลักษณ์ผังงาน จบนะคะเมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมมาตอบคำถามของคุณครูด้านข้างกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ว่าผึ้งใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ โดยพิจารณาจากบล็อกในการเดินกับการเก็บน้ำหวานที่กำหนดไว้ในคำชี้แจงข้างบนนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะทำใบงานของคุณครูได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจทำไม่ได้เด็กๆสามารถเปิดหนังสือในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งควบคู่ไปด้วย หรือย้อนกลับมาดูคลิปตัวอย่างของคุณครูที่คุณครูได้อธิบายไว้ข้างต้น ก่อนการอธิบายใบงานนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ